จะได้คุยถูก
สวัสดีค่
ไม่มีอะไรเล่าอะไรให้พี่
เขาจะ
ะ
ฟังเร็ว
ได้คุยถูก
เธอมีอะไรเรื่องอะไรเล่าพี่ฟังมั่ง
หนูงานแต่งหนูตอนไหนอะลูกเออ
ค่ะ ค่ะธันวา
อ่ะ
เออเตรียมตัวเจ้าสาวไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
หนูหนูมองกล้อง
ใช
มามามากล้อง
่
มีอะไรที่แบบกังวลไหมตอนนี้แบบว่าที่แบบรู้สึกติดขัดอะไรอย่างเงี้ย
มากล้องด้วย
น่าจะเป็นเรื่องแบบชุดยังได้ไม่ครบเลยค่ะ
กี่ชุดลูกกี่ชุดเออ
กี่ชุดเอาจากกี่ชุดก่อน
ตอนนี้ตอนนี้ที่ list ไปเอ่อที่ไปคุยแน่ๆแล้วก็น่าจะมีประมาณสี่
อ๋
อ่าใช่ใช่ใช่
มาจากต่างประเทศกี่ชุดคะลูก
จากต่างประเทศหนึ่งชุดค่ะ นอกนั้นก็แบบเป็นแบรนด์ไทยค่ะ
อ๋อ
คิดว่าน่าจะพอค่ะ
ฝั่งฝั่งเรานี่ยังไม่พร้อมฝั่งเจ้าบ่าวเป็นไงบ้างชุดเจ้าบ่าว
ค่ะ ฝั่งชุดเจ้าบ่าวก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบไปคุยกันร้านส่งร้านสูทอะไรแล้วเรียบร้อย
อันนี้ final เรื่องสถานที่อะไร
เรียบร้อยแล้วค่ะสถานที่เรียบร้อยมีเอ่อดุสิตหนึ่งที่ค่ะ
ที่ไหนนะ
แล้วก็มีเลนลินแอดเรนทรี
ก็คือเป็นเป็นพิธีเช้า
ได้ค่ะ ใช่มีพิธีเช้ากับเอ่องานฉลองจะแยกวันกันค่ะ
ทีมทีมเป็นไงทีมเป็นไงทีมเป็นไง
ตี ตีงาน
ธีมเป็นเอ่อ music festival อยู่แล้วค่ะใช่แต่ว่าก็จะมีงานที่เป็นแบบทางการอันหนึงที่เป็นแบบ
อ๋อ
proper หน่อยหนึ่งงาน
ซึ่งน้องใหม่ก็จะร้องประมาณยี่สิบเพลง
โอ้โห
โอ้โห
เพราะเป็น music ไง
อ่ะ ใช่ใช่แต่ก็มีวงมีวงมาเล่นค่ะ
อ่าเจ้าบ่าวจะร้องเพลงอะไรก่อนลุ้นเนี่ย
เจ้าบ่าวเล่นกีตา
นี่
โอ้
ร์เจ้าบ่าว request เล่นกีตาร์
ย
แขกแขกเป็นไงแบบลงตัวไหมแบบแปดพันคน
ค่ะ อุ้ยไม่ถึงแปดพัน
โอ้ ยยอมยอม
จริงๆแขกยังยังไม่ได้แบบ list แต่ว่ากะจำนวนคร่าวๆไว้ค่ะ
เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวใครคะแบบในวงการ
ค่ะอันดับหนึ่งใบเฟิร์นพิมพ์ชนกอยู่แล้วเพื่อนเจ้าสาว
เออเขาบอกว่าใบเฟิร์นมีแฟนแล้วจริงปะลูก
เออใช่
ค่ะ ไม่ได้อัปเดตเรื่องนี้เลย
ท่านแน
อ้าวก็จะมาไม่
ไม่น่ามี
่
เพราะว่าถ้ามีต้องรู้แล้ว
จะ
นี่ยังไม่รู้
อ๋อเหรอ
อุตส่าห์หลอกถามเออแล้วแล้วเฟิร์นเขาเตรียมตัดชงตัดชุดอะไรไหมคะ
ถาม เราตัดให้
ค่ะ
ยายเฟิร์น
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามีตัดให้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแบบส่งภาพไปให้เลือกนะ
เขาเขาว่าไงบ้างเขาตื่นเต้นไหมกับเราแบบ
ค่ะ เอาตื่นเต้นเขาก็ดีใจด้วยเขาบอกว่าเออถ้าเกิดว่ามีลูกเมื่อไหร่เนี่ยขอเล่นกับลูกหน่อยนะ
อุ้ยอยากจะ
อ่
บอกขอจะ
มีลูกแล้ว
า
ไปเล่นกับลูกทุกวันเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแม่ทูนหัว
ค่ะ
เป็นแม่ทูนหัว
ให้เป็นแม่ทูนหัวเลย
เออ
แล้วนอกจากเฟิร์นมีใครอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าสาวเพื่อนเจ้า
นอกจากเฟิร์น
พี่กี
สาว้
พี่กี้แล้วก็มารีน่าแม่สื่อต้องเป็นเพื่อนเจ้าสาวอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
อืม
เอ้าทำไมเขาถึงคุยเรื่องเรื่องลูกกันเหรอแผนแผนว่าปล่อยมีลูกเลยเหรอสมมติว่าตอนแต่งงานเสร็จอะ
ค่ะ จริง ๆ เราก็ plan ไว้แบบคร่าวๆกว้างๆว่าแบบโอเคแต่งเสร็จปุ๊บแล้วก็เอออยากมีเลยเป็นเรื่องปกติแต่ว่าก็ปล่อยตามธรรมชาติค่ะ
มีเลย
แต่งานหนูในวงการเยอะมากหนูจะ bye bye ไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ตอนนี้ขยันทำงานมากยังติดต่อมาได้อยู่นะคะ แต่งงานแล้วก็ยังอยากทำงานอยู่ค่ะ
แต่โทษนะลูกมันเป็นเมียคนรวยอะลูกทำงานเลยเหรอ
<laughs> เราเราเราก็ต้องทำงานนะคะ
แม่ แม่แม่
เอ
เราขยัน
เออ
อ
ทำงาน คือเขาบอกว่าจริง
เออ
ๆ แต่งงานไปแล้ว เราก็ต้องไม่หยุดทำงานค่ะ
แต่คุยกันแล้วใช่ไหมเขาโอเคไหมว่าเรา
โอเคค่ะ โอเค
รับได้ปกติ
ไม่แต่เราต้องทำหน้าที่แม่คุณไอ้คุณไอ้คุณทำไมแม่บ้านแม่บ้านแม่บ้าน
จริง ๆ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จริง ๆ แม่บ้านทำงานไปด้วยก็ได้นะคะ
เอ อกับข้าวเป็นไงฝีมือทำกับข้าวเราเป็นไง
เออ
อาหารไทย แต่เขาอาจจะแบบไม่ถนัดอาหารไทยเท่าไหร่ตอนนี้พยายามฝึกทำสปาเกตต้งสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
อันนี้ถึงขั้นต้องเข้าคอร์สไปเรียนแบบการเป็นแม่บ้านเลยไหม
อุ๊ยเดี๋ยวนี้เปิดดู YouTube ได้สบาย
การทำอาหารอ่ะ
ได้
อ๋อจริงเหรอเจ้าเก่งขนาดนี้เลย
มากค่ะ
ได้ลองทำให้เขาชิมบ้างหรือยัง
มา
ลองแล้วค่ะลองแล้วค่ะ
เป็นยังไงเขาว่าไง
เขาบอกว่าโอเคใช้ได้ แต่ว่าเผ็ดไปนิดนึงเป็นคนติดแซบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าเอาเป็นว่าเชิญสื่อไหมพี่
เชิญอยู่แล้วค่ะ
อ่า
เชิญอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญด้วยนะคะ เดี๋ยวส่งเชิญไปค่ะ
ได้เลย
อ่า
บุฟเฟ่บุฟเฟ่นะก็
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่
นี่จะอัปเดตอัปเดตงานแต่งงานแล้วงานในวงการตอนนี้มีอะไรบ้างที่มายังต้อง
โอ้ร้าน
ค่ะ
control อยู่
เรื่องอ่ะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวมีเอ่อใน Years of You อะค่ะ กับทางช่องวันที่กำลังจะ
อ่าฮะ
on ที่เล่นกับน้องเอมด้วย แล้วก็มีน้องเชอปรางด้วยค่ะ
อ๋อเองที่กับเอ็ม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ที่ on air อยู่ก็มีมูเกิลทางช่องโมโน แล้วก็เพิ่งเปิดกล้องไปเมื่อวานสดๆร้อนๆ เรื่องฝนล้านฤดูค่ะ
แล้วเรา
ทำงานอย่างต่อเนื่อง
แล้วเธอจะเอาเวลาไหนไปเข้าคอร์สเจ้าสาวคะ
<laughs> ให้ให้คิวเขาแล้วบอกว่าปิดกล้องพฤศจิกายนนะคะ เพราะเดี๋ยวจะแบบจัดงานจะต้องยุ่งงานแต่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พูดแต่คอร์สเจ้าสาวมันก็ใช้ระยะเวลาหลายเดือนนะมาย
สามเดือน
ฮะ
เออ
เนี่ยถึงบอกว่าทำงานไปด้วยได้ค่ะ
ปิดกล้องพฤศจิแล้วแต่งธันวาเลย
เออ
แต่งทันวันเลยค่ะ
นั่นน่ะสิ
แบบให้ลืมหูลืมตา
<laughs> หนูว่าแบบก็เสริมสวยไปด้วยแบบถ่ายละครไปด้วยก็ได้ชิวๆ
เออ อ่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วาสนาน้องไม้
เสิร์ช
ลักษณะน้อง
โอ้ย
เนาะ
มาก
สาธุค่ะ